ตอบนั่นเอง ฝากบอกคนที่ท่านได้จูนนะครับ
มาเลยครับ สุดยอดอีหลี โบสออดิโอ มาจากสารคามครับ แห่งเมืองสารคามของแท้ครับ ของแท้
จูนแล้วเป็นไงครับ
สองอะไรเลย ไม่มีคำอธิบาย
มันต้องฟังเอง
ครับ
ดีกว่าฟังในโทรศัพท์
แมนครับ
80 เท่า
แมนครับ
โอ้ยไม่อยากจะคุยกันไป
ไม่อยากโม้สิลงอีกอยู่
นี่เจอกันอีกแน่นอน
ครับผมครับ
เอาฟังเพลง นี่คือ เครื่องเสียงของท่านประธานของเรานะครับ ได้คอร์สมาใหม่ฮะ ก็เลย อยาก จะจูนสักหน่อยนะครับ คอร์สมี8ตัวแล้ว1 2 3นี่ฮะ นี่ power amp 3 แท่นนะ โอ้ LD 6.0 ขับเบสนะครับ ตัวนี้ขับเสียงกลาง ตัวนี้ขับแหลมนะ3ทาง อันนี้มีซาวเบสนะครับ นี่นะครับเครื่องตู้ไอ้ตู้สูตรยังไง
ตู้ผีบอกครับ
ผีบอกวางได้เนี่ย
ผีบอกว่า มันดังแล้ว
ดังอีหลีเด้ ดังอีหลีเด้ครับไม่ได้บอกเลยนะก็คือ นี่ระยะเนี่ยกลางเก่งสั้นตึบๆเลย บันเสียพังเลย <laughs> นะครับเสียงกลางไอ้เสียงกลางมาใส่
เสียงกลางซื้อมือสองมาครับ
ซื้อมือสองนะ
แน่น
นะครับ เบส18 นิ้ว
ครับ
เขาสิออกไปเบิ่งเอาไปเบิ่งนะแล้วเขาสิว่าเขาขี้คร้านโพด อยากถ่ายก็ยืนได้อยู่ในโฮม
มันฮ้อนเนาะ
เอามันก็ฮ้อนเนาะไอ้เนาะ อยู่ไสครับ
อยู่คลองห้าครับ
คลองห้าปทุมธานี
ครับผม
นะครับ นี่ก็เลย นี่ ชุดนี้ซื้อมือสองมาจักนิ้วนี่ครับ
10 นิ้วครับ
อ๋อ10 นิ้ว
10 นิ้ว ดอก
ดอกยังไง
ดอก นัทพงศ์
ดอกนัทพงศ์
ครับ
ยัง NPE ป่ะ
NPE ครับ เสียงแหลมเป็นปากไว้
ปากกะเล่
ปากเล่
แหลมดอกนี่ยังครับ
ของ NS ป่ะนั่นป่ะ
NS แจ็คน้ำแล้ว
ว่าได้แกะโดนแล้ว
ไม่ได้แกะเบิ่งโดนแล้ว
ครับผม
นี่เบส ก็คิดว่าตีสูตรนี่ไอ้
ไป เฮ็ดให้รถแห่ครับ
เฮ้ย นี่รถแห่อีหยัง
เฮ็ดรถแห่หน่อยรถเข็นหน่อยๆอยู่น้ำบัน ทางสระบุรีพุ่นละ
อ๋อตั้งเป้าไว้
ครับวันนี้เพิ่นมาจ้างให้เฮ็ดเฮาเป็นช่าง เพิ่นซื้อ ช่างผลิตมาหนึ่งใบ
หนึ่งใบเท่านั้น
ครับแล้วก็มากรอบเอา
เพิ่นซื้อของแท้มา
แม่นครับ
ต้นฉบับ
แม่นครับ
บัดนี้ก็เลย เอาก๊อปให้แน่
ครับ
ไอ้ก็เลยว่ามันดังดีก็เลยเฮ็ด เพิ่มมาอีก
แม่นครับ
นี่ สูตรอิหยังไง
น่าสิเป็นเจบินพอดน้อยเนาะ
เจบินพอร์ตน้อย
พอดเล็ก ครับพอดเล็ก
นี่พอร์ตเล็กจังใดนี่เนี่ยช่องล่างเล็กบ่ นี่ครับ
11 เซน
อ๋อ11 เซนตู้มันสูงเท่าใดเนี่ยครับ
ตู้60
เออมีหอดตลับเมตร
เป็นทางเนาะ63ครับ
63 62ครึ่ง
ครับ ครับ 62.5 คูณ 63
โอ
กว้าง
้
51.5
11.5
เบิ่งข้างในน้ำบ่
โอ้
เนี่ย
ไม่ต้องดอก อ่ะ ไอ้ที่ประมาณนี้ครับ อันนี้ชุด2x4ป่ะ
แม่นครับ
ตู้ละยักดอกเสียงกลางตู้ละดอก
ตัวดอก
เลยตู้มากว่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงครับ ว้า รับสายกันแป๊บนึง บอสกำลัง เช็คงานนะครับเช็คของอยู่
เหมือนคนที่หมดความหมายเมื่อความเดียวดายเข้ามาครอบงำหัวใจอกหักประจำให้เจ็บซ้ำๆคอยตามราวี ถามว่าเจ็บแค่ไหนบอกเลยว่าอ้ายเจ็บคักอีหลี จากการที่โดนย่ำยีทุกวินาทีที่มีลมหายใจ
เป็นไงครับ
ฝืนทนให้ผ่านความเหงา
เป็นไงครับ มัน
ให้ลืม
สุดยอดครับ
แน่นอนอยู่แล้ว
เรื่องราวสองเรา
โบ๊ท ติดตามมานานแล้วเพิ่งเจอหน้าวันนี้แหละ
รักเราถูกเธอประหาร
เดี๋ยว ตอบหน่อยหนึ่ง
เธอตัดสัม
ฝากบอกคนที่ท่านได้จูนนะครับ
มาเลยครับสุดยอดอีหลี โบ๊ทออดิโอ มาจากสารคามครับแห่งเมืองสารคามของแท้ครับของแท้
จูนแล้วเป็นไงครับ
สองอะไรเลย
<laughs>
ไม่มีคำอธิบาย
มันต้องฟังเอง
ครับ
ดีกว่าฟังในโทรศัพท์
แม่นครับ
80 เท่า
แม่นครับ
โอ้ยไม่อยากจะคุยกันไป
บ่อยากโม้สิลงอีกอยู่
<laughs> นี่เจอกันอีกแน่นอน
ครับผมครับ
โอเคไงต่อเอาต่อ ไม่ล็อกเหรอโทรศัพท์ เบส2ใบ เสียงกลาง10นิ้ว เสียงแรปดอกยังจำไม่ได้แล้ว นะครับ
ออกเลยว่ะ
หายไปแล้วเข้าเกมแล้วโอ้ นี่
สัมพันธ์ไม่มีเยื่อใย รักที่อ้ายทุ่มเท มันบ่มีค่ากับเธอใช่ไหม เธอจึงเมินเดินควงเขาไป ทิ้งความอาลัยให้อ้ายทนฝืน ชีวิตที่ต้องทนเหงาบวกกับความเศร้าที่เธอฝากไว้
มันก็ดังม่วนเลย
หลายคราวที่โดนหักใจ
ถ้าเสียงกลางเนี่ยเฮาปล่อยออกสองทางมันสิแมทกว่านี้เห็นบ่
ถึงเจ็บปางตายอ้ายยังหยัดยื
ตอนนี้ปล่อย2ทางแล้ว
น
แล้วก็แฟตเลย
ฝืนกับความปวดร้าว
EQ ไว้แต่งหยังเลย
ค่ำคืนเหน็บหนาวสู้ทนกล้ำกลืน ปลอบใจให้ผ่านวันคืนพร้อมความสะอื้นกลืนก้อน น้ำตา
โอเค
ชีวิตที่หมดความหมายเดินเดียวดายไร้คนเคียงข้างพยุงชีวิตห่างๆ